ราคาทองคำยังคงขยับปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับนักลงทุนครับสถานการณ์ในช่วงเช้านี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันเลยนะครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลข่าวสารไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวนหรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใดการเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆนั้นจะเป็นไปตามความพึงพอใจของนักลงทุนนะครับนักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงให้ดีทุกครั้งเลยก่อนทำการลงทุนครับผม สนับสนุนโดย วี ที Market Trading can be easy เอฟ เอ็กซ์ Pro Trade like a Pro Trade กับโบรกเกอร์อันดับหนึ่งของโลกได้แล้วในวันนี้ เอฟ เอ็กซ์ Pro Trade like a Pro Forex for you ครับแนะนำเพื่อนหนึ่งคนรับห้าสิบเหรียญแนะนำเพื่อนสิบคนรับห้าร้อยเหรียญยิ่งแนะนำมากก็ยิ่งได้รับมากยิ่งขึ้นนะครับ เอ็กซ์ เอ็ม เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันทีครับห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับเป็นโปรโมชั่นของเดือนมกราคมนะนักทุนฝากไว้ด้วย สวัสดีนักลงทุนครับเราพานักทุนย้อนกลับไปดูกันที่ดัชนีในตลาด Wall Street ก่อนเลยนะครับในคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาและเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตราคาทองคำกันครับ ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวปิดบวกไป ศูนย์จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวปิดบวก ศูนย์จุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ NASDAQ ปรับตัวปิดบวก ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับโดยได้รับแรงหนุนจากหุ้นกลุ่มธนาคารที่ปรับตัวขึ้นหลังจากเปิดเผยผลประกอบการรายไตรมาสที่แข็งแกร่งขณะที่ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วก็ NASDAQ ปิดตลาดที่ระดับสูงสุดในรอบหนึ่งเดือนครับ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ระดับสูงสุดนับตั้งแต่วันที่ สิบสาม ธันวาคม ขณะที่ดัชนี NASDAQ ปิดที่ระดับสูงสุดนับตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ธันวาคม ในรอบสัปดาห์นะครับ ดัชนีดาวโจนส์ก็ปิดบวกไป สองเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดบวก สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ NASDAQ ปรับตัวเพิ่มขึ้น สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนับว่าเป็นการปรับตัวขึ้นรายสัปดาห์มากที่สุดเลยเมื่อคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ครับทุกท่าน หลักๆแล้วก็เกิดจากนะครับนักลงทุนครับการรายงานของผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนด้วยนะครับนอกจากนี้ตลาดก็ยังได้รับแรงหนุนจากการที่มหาวิทยาลัยมิชิแกนเปิดเผยผลสำรวจในวันศุกร์ระบุว่าดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคสหรัฐดีตัวขึ้นสู่ระดับ หกสิบสี่จุดหก ในเดือนมกราคมซึ่งเป็นระดับสูงสุดนับตั้งแต่เดือนเมษายนปี หกห้า และก็สูงกว่าตัวเลขคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ที่ระดับ หกสิบจุดเจ็ด หลังจากแตะระดับ ห้าสิบเก้าจุดเจ็ด ในเดือนธันวาคมครับ โดยดัชนีความเชื่อมั่นนะครับได้รับแรงหนุนจากการที่ผู้บริโภคคลายความกังวลเกี่ยวกับเงินเฟ้อและก็ภาวะเศรษฐกิจถดถอยของสหรัฐครับ และนักลงทุนครับอย่าลืมนะ วันนี้ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับก็คือช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเขาจะปิดทำการนะครับเนื่องในวันมาร์ตินลูเทอร์คิงจูเนียร์แล้วก็ในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับบรรดานักลงทุนก็ยังคงให้ความสนใจไปที่การเปิดเผยผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนครับรวมถึงความเห็นของ ซี อี โอ บริษัทต่างๆเกี่ยวกับแนวโน้มเศรษฐกิจครับ ต่อมาเราไปดูกันที่ราคาน้ำมันดิบกันนะครับทุกท่านครับในคืนวันศุกร์ก็ปิดตัวเข้าสู่แดนบวกกันไปค่อนข้างสดใสกันเลยทีเดียวนะครับสัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัส ดับเบิลยู ที ไอ ตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันศุกร์โดยปรับตัวขึ้นมากกว่าหนึ่งดอลลาร์และก็ปรับตัวขึ้นรายสัปดาห์มากที่สุดนับตั้งแต่เดือนตุลาคมเนื่องจากดอลลาร์สหรัฐที่อ่อนค่าลงแตะระดับต่ำสุดในรอบเจ็ดเดือนและก็มีสัญญาณบ่งชี้ถึงอุปสงค์ที่เพิ่มขึ้นจากจีนซึ่งเป็นประเทศที่นำเข้าน้ำมันรายใหญ่ที่สุดของโลกใบนี้ครับทุกท่าน ในส่วนของการสั่งซื้อน้ำมันดิบของจีนในช่วงที่ผ่านมานะครับรวมไปถึงการสัญจรบนท้องถนนที่เพิ่มขึ้นก็ได้เพิ่มความหวังความต้องการการใช้น้ำมันของจีนนั้นจะฟื้นตัวมากยิ่งขึ้นหลังจากการเปิดพรมแดนและก็การผ่อนคลายมาตรการโควิด สิบเก้า ครับทางด้านของนักวิเคราะห์จาก ยู บี เอส นะฮะก็ให้ความเห็นว่านักทุนนั้นจะมุ่งความสนใจไปที่ความต้องการของน้ำมันนะครับเกี่ยวกับการฟื้นตัวของประเทศจีนและปัจจัยดังกล่าวนั้นก็ช่วยได้สร้างแรงหนุนให้กับในส่วนของตัวราคาน้ำมันโดยตลาดจะจับตาการนำเข้าน้ำมันดิบของจีนและก็การปรับเพิ่มคาดการอุปสงค์น้ำมันขององค์กรด้านพลังงานยกตัวอย่างเช่น โอเปก สำนักงานพลังงานสากลหรือว่า ไอ อี เอ ครับทุกท่านนี่เป็นข่าวที่สร้างแรงหนุนให้กับราคาน้ำมันนะครับแต่ในช่วงเช้านี้ก็เริ่มมีการย่อตัวลงมาเช่นเดียวกันส่วนราคาทองคำนะครับในวันศุกร์ปิดพุ่งไป ยี่สิบสองจุดเก้า เหรียญตรวจสอบดูในช่วงเช้าที่ผ่านมานี้แม้ว่าจะมีการย่อตัวเล็กน้อยแต่สุดท้ายแล้วก็ยังคงขยับปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับราคาทองคำของเราบางคนถามคุณทำไมทองยังขึ้นต่อเนื่องครับหลักๆเลยก็เกิดจากประเด็นที่ว่าแนวโน้มเฟดอาจจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่น้อยกว่าที่ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้นั่นเองนะครับนี่คือทั้งหมดที่เราจะคุยกันในช่วงเช้าวันนี้ครับนักลงทุนสวัสดีครับ